คนญี่ปุ่นพี่น้องมีหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าล้านคน ลุมรังเกียจ ประเทศเขมร เพราะว่าคนเขมรพี่น้องนี่ คือเอาธงชาตินะครับพี่น้องไปก่อความวุ่นวายไปโชว์นะครับ อยู่ใน รถไฟนะขบวนรถไฟของญี่ปุ่นนี่แหละแล้วก็ไปถามเขาเนาะว่าฉันสวยไหมนู่นนั่นนี่ เขาด่ากลับ เขาตาคอกใส่หุบปากซะหยุดนะ คือไม่ต้องพูดแล้วคือมันเสียงดังมารบกวนชาวบ้านนะครับ คนญี่ปุ่นนะต่างคือประณามพฤติกรรมของคนเขมรที่ไปอาศัยอยู่ญี่ปุ่นแทนที่จะมีจิตสำนึกนะที่ดีเหมือนคนญี่ปุ่นมี ความคิดที่ก้าวหน้าแต่ไม่เลยครับพี่น้องเพราะฉะนั้นคนญี่ปุ่น คนคนเยอะมากอยู่ในรถไฟอ่ะพี่น้องเนี่ยเดี๋ยวบรรยัติขึ้นดูนะก็ เขาก็ ไม่พอใจเขาก็โวยวายขึ้นมาว่าหยุดหุบปากซะ พี่น้องโอ้โหบรรยัติได้ฟังแล้วก็คือสะใจนะครับพี่น้องถือว่ามันเกิดจาก ดี เอ็น เอ นะครับพี่น้องเนาะมันเกิดจาก ดี เอ็น เอ ที่คนเขมรเนี่ยไปอยู่ที่ไหนก็คือชิบหายที่นั่นเหมือนมีถ้าเขมรไปอยู่ที่ไหนก็คือเหมือนมีตัวลกินีอยู่ที่นั่นนะครับพี่น้องเพราะว่าคนเหล่านี้ไม่ได้มีจิตสำนึกไม่ได้มี ความรู้ ใดๆเลยนะครับพี่น้องมีแต่อยากได้อยากโชว์ว่าของตัวเองดีของตัวเองเด่นแท้จริงแล้วมันไม่ได้มีหาอะไรเลยเดี๋ยวบรรยศจะให้ทุกคนไปดูคลิปกันก่อนครับ
Hello, I'm from Cambodia. First time in Japan. This is our flag. Beautiful, yes?
ああ、いいですね。ちょっとうるさいな。
Uh, sorry, I just want to share. Hello, I'm from Cambodia. First time in Japan. This is our flag. Beautiful, yes?
ああ、いいですね。ちょっとうるさいな。
Uh, sorry, I just want to share.
ในคลิปนี้คนเขมรบอกว่าสวัสดีฉันมาญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกนี่คือธงของฉันสวยไหมแล้วก็มีเสียงคนญี่ปุ่นบอกว่ามันเสียงดังนะหุบปากหน่อยได้ไหมคนเขมรก็ยังไม่ยอมหุบปากครับและพร้อมกับบอกว่าขอโทษนะฉันแค่อยากจะแบ่งปัน ทำไมประเทศนี้เป็นเหมือนกันหมดเลย เอ อาร์ อะไรก็โชว์แต่ธงบ้าธงบ้าปราสาทแล้วก็ไม่รู้จักคำว่ามารยาทและก็กาลเทศะของที่ใดๆเลยก็ไม่แปลกหรอกทำไมถึงแบบละเมิดสนธิสัญญาแล้วก็ไม่สนใจหน้าอินหน้าพรหมใดๆทั้งสิ้น เฮ้ย
โอ้โหนะครับพี่น้องหน้าแหกหน้าชากันเลยทีเดียวเนื่องจากว่าคนเขมรนะครับไปอยู่ที่ไหนก็คือ ที่นั่นก็คือจะมีสิ่งอัปมงคลอยู่ที่นั่นนะครับพี่น้องบรรยศพูดอย่างนี้เลยเพราะว่าคนเขมรเองนะครับไม่ไม่ไม่ได้มียางอายใดๆอะไรทั้งสิ้นนะครับพี่น้องคือแน่นอนว่าไปอยู่ ญี่ปุ่นนะไปอยู่เกาหลีนะก็สร้างความวุ่นวายนะพี่น้องสร้างความไม่พอใจให้คนญี่ปุ่นเอง วันนี้กลับเอาธงชาติเนี่ยพี่น้องไปไปโผล่แล้วก็ไปไปถามเขาเนี่ยว่าเนี่ยชุดฉันสวยไหมธงชาติเนี่ยฉันมาจากแคนเบเดียนะนะแต่ว่าพูดภาษาอังกฤษ ซึ่งบอยอดเองได้ได้ฟังแล้วก็คือ ไม่พอใจนะว่าแล้วสิ่งที่มันพลิกนั่นก็คือคนญี่ปุ่นนะตะโกนออกมาว่าหยุดหุบปากได้แล้วนะพอฉันไม่อยากฟังเนาะ หยุดอยู่เฉยๆคนเยอะมันรบกวนคนเยอะซึ่งสิ่งที่คนญี่ปุ่นตะคอกออกมานี่คือมันแสดงจุดยืนว่าคนญี่ปุ่นนะ ทั้งประเทศเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบกว่าล้านคนเนี่ยรุมรังเกียจนะครับ คนเขมร โดยเฉพาะไอ้พวกที่ไปก่อความวุ่นวาย ถามว่าจะไอ้พวกมันมันก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะพี่น้องเพราะว่ามันมันมีแต่แบบ คล้ายๆเดียวกันหมดเนาะมารูปแบบเดียวกันเลยนั่นก็คือการชอบอวดชอบโชว์ซึ่งเคลมชุดไทยด้วยนะครับนะซึ่งเอาไปโชว์นั่นก็ไม่ใช่ชุดเขมรนะแต่ว่าเคลมชุดไทยด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นนะล้วนแต่เป็น สิ่งที่ มันดูแล้วมัน ขัดตาเนาะลกหูนะถือว่ามันเป็นพื้นที่สาธารณมันเป็นพื้นที่ที่แบบว่า สาธารณะนะพื้นที่ที่คนอยู่เยอะๆนะครับพี่น้อง เนาะแต่ว่าไม่ไม่สามารถที่จะพูดเสียงดังได้เพราะว่าเราอยู่รถไฟไม่ได้ไม่ได้อยู่สวนนะครับพี่น้องไม่ได้อยู่พื้นที่ที่โล่งๆอ่ะนะคือพื้นที่แออัดอ่ะ ไม่สามารถที่จะตะโกนได้ตะคอกได้ เอาธงชาติเนี่ยไปไปแผ่ไปไปโชว์โอ้โหนะครับพี่น้องคือแนวคิดของเขาก็คือจะประมาณนี้คืออยากอยากโปรโมทอยากเอาชนะไทยแต่ว่าเคลมชุดไทยนะซึ่งไม่ต้องเคลมหรอกครับถ้าชุดไทยนะ คนทั่วโลกเขาก็มองออกเนาะ บางคนไทยบางคนไทยบางคน เขาบอกว่าชุดไทยหรือเปล่าก็มันชุดไทยครับมันก็เคลมชุดไทยไปนะครับไปโชว์ให้ชาวโลกเขาเห็นในชาวโลกเขาบอกว่าเนี่ย ชุดฉันสวยนะเอาไปโชว์เขาเอาไปโชว์เขาทำไมเขารู้แล้วว่าเป็นชุดไทย คือแน่นอนแหละพวกพวกนี้คือไปที่ไหนก็คือชิบหายที่นั่นนะครับไปที่ไหนก็คือก่อความวุ่นวายไปหมดนะไม่ได้มี สิ่งดีๆนะ ไม่ได้ทำสิ่งดีๆไปอยู่ประเทศเขาแล้วแทนที่จะทำสิ่งดีๆนะสิ่งที่ เขาเรียกว่าทำคุณประโยชน์ให้ประเทศเขาอะแต่นี่คือกลับไป ทำร้ายความรู้สึกเขาอีกเขาเกลียดหนักกว่าเดิมอีกเนาะทั้งที่ เขาเห็นข่าวอยู่ในไทยนี่ก็คือเขมรนี่ก็คือก่อความวุ่นวายมากพออยู่แล้วแต่นี่ยัง ทำให้เขาเห็นโดยตรงอีกเนาะเพราะฉะนั้นคนญี่ปุ่นก็ถือว่าตอนนี้บอยศเชื่อนะว่าคงต้องเลือกเลือกอยู่เคียงข้างไทยแล้ว <laughs> เพื่อให้เขมรเหล่านี้เนี่ยอับอายขายขี้หน้านะครับลุมประนามหุบปากซะนะแล้วถ้าทุกคนเนี่ยจะยังพูดต่อไหมยังไม่หยุดนะเขาบอกว่าหุบปากนี่คือฉันแค่อยากโชว์สิ่งที่สวยงามอย่าไปโชว์เขาเถอะสิ่งที่สวยงามสิ่งบ้าอะไรอะ มันเป็นของไทยนะสวยงามก็ให้คนไทยไปโชว์ไปโชว์ก็เป็นการแข่งขันหรือว่าการประกวด นั่นคือเรียกโชว์เรียกการแสดงนะสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์แต่นี่คุณกลับเอาเข้าไปมั่วๆนะแถมยังมาเคลมชุดไทยให้ชุดไทยเนี่ยเสียหายอีกนะแต่พูดอีกมุมนึงคือ อยากทำร้ายทรงอยากทำร้ายชุดไทยหรือเปล่าเนาะอันนี้กับบายก็ไม่แน่ใจแต่ว่าสิ่งที่เขามั่นใจนั่นก็คือเขาบอกว่าของแคนเบเดียนะครับเนาะอย่าใส่เลยนะครับใส่แล้วมันเหมือนแบบว่าทำให้คนอื่นมองไทยไม่ดีแล้วก็มันมันไม่ได้ดูดีขึ้นนะมันดูแย่ลงด้วยซ้ำที่พวกคุณเอาไปใส่เอาไปโชว์นะมันไม่ได้มีสิ่งดีๆเลยนะครับนะไม่ได้มีสิ่งดีๆเลยครับสิ่งต่างๆเหล่านั้นน่ะมันก็ย้อนแย้งกับการกระทำนะครับบอกว่าจะเอาวัฒนธรรมเขมรเนี่ยไปโชว์ไปอวดแต่ในนั้นมันคือไม่มีเลยนะไอ้วัฒนธรรมเขมรมันก็มีแต่ธงชาตินี่แหละเสื้อผ้าหน้าผมนี่ก็คือแกะมาจากของไทยเป๊ะนะครับถ้าเขมรมีอะไรบ้างอะเขมรบางประจันว่าน่าจะไส้เดือนย่างหรือเปล่านะที่พี่ที่เป็นของเขมรน่ะนอกนั้นก็ไม่มีหรอกเนาะไม่มีปัญญาที่จะหาได้หรอกบางประจันเชื่อว่าไม่มีปัญญาที่จะทำได้นะท่านผู้ชมนะแล้วทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับคลิปวิดีโอนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาดูนะครับพี่น้องซึ่งบาจอดเองได้เห็นแล้วก็คือละอายใจนะละอายใจแทนคนที่ไม่รู้อีโนอีเนไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ส่งผลสะท้อนให้แก่คนเขมรแล้วนะว่าทำไมถึงไม่มีความคิดนะสติปัญญาไม่ดีเลยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ อี พี นี้บาจอดเองก็จะขอลาพี่และน้องไปก่อนพี่น้องสวัสดีครับ เอฟ ซี ปัจจุบันทุกคนครับ